ครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเทืองก็จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ศาลปู่ดำนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง ปู่388ได้ทำการอัญเชิญของ เป็น ปู่ดำหรือว่าปู่แสนสิริ นาคานาคราชครับผมขึ้นอันประทับที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานพ่อเทืองก็ได้ ไม่ได้เดินทางมาครับวันนี้พ่อเทืองเลยจะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าศาลปู่ดำหรือศาลปู่แสนสิรินาคานาคราชเป็นยังไงครับผมหลังจากที่ กลุ่มลุงลุงป้าป้า ได้ทำการก่อสร้างให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยครับไปดูครับท่านผู้ชมไปดูเผื่อว่าเราจะได้โชคได้ลาภจากศาลปู่มั่งครับเพราะว่าพ่อเทืองไม่ได้เดินทางมาอย่างที่เมื่อวานนี้ครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะไปกราบ ไปไหว้ปู่ด้วยครับ เผื่อปู่จะให้โชคให้ลาภพ่อเทืองหรือว่า FC แฟนช่องสตาร์ด้า channel เนาะ ไปครับไปดูด้วยกันครับผม นั่นครับเป็นหลังคาสีแดงครับผม แต่ว่าพ่อเทืองก็ มองไปบนศาลาครับ แต่ก่อนจะมี องค์พญานาค สีดำเก้าเศียรอยู่บนศาลาแต่วันนี้พ่อเทืองปรากฏว่าไม่เห็นแล้วครับก็น่าจะปู่จะเอามาไว้ที่ ศาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เป็นเหมือนกับที่พ่อเทืองคิดไว้เลยครับ เป็นอู่ องค์ปู่ดำครับผมเป็น พญานาคสีดำเก้าเศียรครับ ซึ่งพ่อเทืองได้นำมาถวายให้ ปู่เพื่อ มายังไงล่ะพ่อเทืองก็พูดไม่ถูกเนาะอาจจะมาสถิตอยู่ที่องค์พญานาคเก้าเศียรนี้ครับก็คือปู่ดำนะครับหรือว่าปู่ แสนสิรินาคานาคราชครับผม ดูครับท่านผู้ชมด้านในพ่อเทืองปรากฏว่าเห็นตัวเลขครับ เดี๋ยวจะไปเข้าไปดูครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พ่อเทืองก็ยอมรับจริงๆว่าได้ยินอยู่ครับรู้อยู่ว่าปู่388จะอัญเชิญองค์ปู่แสน สิรินาคราชขึ้นประทับที่ศาลครับแต่ว่าพ่อเทืองก็ไม่ได้เดินทางมาเพราะพ่อเทืองก็ไป ซื้อเอาของมาถวายปู่เป็นวันนี้ครับ นี่ดูเอาครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมด้านในนี่พอเที่ยงเห็นแล้วครับมีตัวเลขดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งใกล้ๆครับว่า ตัวเลขที่ปู่เขียนไว้ให้นั้นเป็นตัวใดครับผม เราจะล่องเพื่อคุณป้าที่เพิ่นได้อยู่ร่วมงานเมื่อวานนี้หาเพิ่นเดินมาทางนี้เดี๋ยวพอเที่ยงจะได้สัมภาษณ์เพิ่นว่า เหตุการณ์เป็นจังไดแน่เมื่อวานนะครับ มีตัวเลขดีน้องไอ
สวยเลยอ่ะ
มีโชคมีลาภให้ FC ด้วยเข้ามาดูเร็ว
มีโชคลาภเอ้ยมีตัวเลขว่ะ
แมนปู่เพิ่นเขียนไว้
นี่นะคะท่านผู้ชมในเมื่อวานนะคะมินก็ไม่ได้เดินทางมา
อยู่ตรงที่ผ้าขาวท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ที่ผ้าขาวรององค์ปู่
ซึ่งปู่ก็ทำพิธีอัญเชิญ
แสนสิรินาคานาคราช
ปู่ดำขึ้นนะคะท่านผู้ชม ใบสีสวยเลย
แมน บายสีมิจะ สวยๆเนาะน้องไอเนาะ
อ้อ
โอ้ย
937 937
แมนบ่
แมน
จักแมนบ่แมน
นี่ไง เนี่ย
แมนอยู่บ่
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวมีซูมให้ดู
เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูนะครับส่องดูครับส่องดูอย่าเพิ่งเชื่อน้องไอนะครับน้องไออาจจะสายตาไม่ค่อยดีเราต้องดูเราต้องเห็นด้วยสายตาตัวเองครับท่านผู้ชม
ว้ายชัดเจนอยู่นี่ ชัดเจนเลยแจ๋วเลย
นี่ครับวันนี้ก็เดินทางมาเหมือนเคยครับท่านผู้ชมช่วงนี้โรงเรียนปิดครับก็มีโอกาสเดินทางติดตามกับคุณพ่อ มาถ่ายทำคลิปลงช่องของตัวเองครับคือน้องไอซ์
นี่ท่านผู้ชม อะไร
เจ้าของช่องไอซ์สตาร์ channel ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม93นี่เดี๋ยวมีชี้ให้ดู
กราบสวัสดีช่อง
นี่นะคะ
FC ช่องสตาร์ดา channel เนี่ย เห็นว่ามีช่องเจ้าของก็ดี
ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะFC ทางช่อง Star Channel นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง iStar Channel นะคะท่านผู้ชม ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะ เนี่ย
แย่ง FC ครับท่านผู้ชมแย่ง FC บ่ว่าละครับท่านผู้ชมก็ฝากติดตามนะครับช่องไอสตาร์
9 โอ้ 9337
channel ครับ เป็นเด็กน้อยผู้หญิงครับกำลังเรียนอยู่ครับ อยากหาทุนการศึกษาเอาไปใส่ใจโดยตัวเองสินะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เลย
ค่ะ
เฮ็ดช่องมาขึ้นมาครับก็
ท่านผู้ชมแอดมินฝากไว้ด้วยนะคะ
ท่านใดที่รักและคิดถึงน้องไอซ์ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้นะครับช่องไอสตาร์ channel ครับผม
แอดมินฝากด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมีครีมนะคะ
<laughs> จะขายครีมเหรอ
<laughs> มีครีมมาให้ท่านผู้ชมได้ลองซื้อไปใช้กันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะแอดมินนำออกมาขายนะท่านผู้ชมแอดมินก็ต้องทดลองเองก่อนนะคะว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะคะ
นำเสนอ
ถ้ามันดีนะคะแอดมินก็จะนำมา
ตอนนี้กำลังใส่อยู่เป็นบ่
แมนกำลังใช้อยู่นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ครับมาครับท่านผู้ชม
<laughs> นะคะ อ่ะเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง
เอา
ลิปสติกนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะเอามาขายซึ่งเป็นแอดมินลงทุนเองนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินลองไปหาดูกันนะคะว่าเอาลิปสติกยี่ห้อไหนดีคะแต่ว่าของแท้แน่นอนนะคะ
เพื่
ไม่มีของก๊อปของเก๊นะคะ
อว่าจะไว้เป็นทุนการศึกษาแม่นบ่
แมนนะหาเงินให้ตัวเองนะคะท่านผู้ชม
มาครับท่านผู้ชมจะฟังแต่น้องไออย่างเดียวครับ
<laughs> นี่ 9337
มาพามาเบิ่งครับเห็นด้วยตาเองตัวเองครับผมท่านผู้ชมขออนุญาตเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อพระ FC มาขอโชคขอลาภเมื่อวานนี้ลูกหลานก็กราบขออภัยปู่เป็นอย่างสูงครับเพราะว่าบ่ได้มาร่วมในพิธีงานอัญเชิญปู่ขึ้นศาลครับเพราะว่าติดธุระไปเอาของครับผมแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถเพราะว่ารถก็วิ่งนานแล้วครับน้ำมันเครื่องบ่ได้เปลี่ยนก็อีกอย่างก็ไปซื้อของมาถวายทางวัด ถ้ำ นาคราชล่ะครับผมหรือว่าสำนักสงฆ์ใหม่ของปู่388ล่ะครับท่านผู้ชม
ถ้ำนาคานคราช
แม่นครับให้โชคให้ลาภ FC เด้อปู่
สิขออนุญาตเอาเธอบายสีไปนิดนึงได้ปะ
นี่ครับดูก่อน ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปขยับอย่าไปขยับ
บ่ได้ปะ
อย่าไปขยับทำไมนี่ไง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมินก็จะพยายามพามิน
ชัดเจนไหมครับท่านผู้ชม ดูกันด้วยสายตาของท่านผู้ชมเลยครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวนี้เลข9เลข3แล้วก็ 3แล้วก็
9337 ว้าย
7
มันบ่เป็น7ได้น้องไอ้
อ๋อบ่แม่นเบิ่งผิด
933ครับท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมพ่อเทืองบอกแล้วอย่าฟังแต่น้องไอ้คนเดียวครับ
933นะคะท่านผู้ชม
933ไอ้นั่นจะเป็นคล้ายๆว่า ปู่เป็นคล้ายๆว่าวงเล็บเนาะ
แมน
เป็นวงเล็บครับเป็นวงเล็บ
933นะคะท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะคะเผื่อแบบว่าเป็นตัวยันตัวอะไรเนี่ยท่านผู้ชมเห็น
แมนครับ
แตกต่างนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามินก็เล็งไปที่ตัวเลขอย่างเดียวเลยนะคะก็ไม่ได้มองที่จุดอื่นนะเผื่อท่านผู้ชม
แต่ข้างล่างเนี่ยเห็นเป็นหอหีบได้น้องไอ้
นะ
นี่หอหีบนำ
เผื่อท่านผู้ชมตาดีมีโชคลาภนะคะเห็นแตกต่างจากแอดมินนะคะท่านผู้ชม
แมน
ก็ลองส่องไปด้วยกันนะคะ
933นะครับท่านผู้ชม
933
ลองดูลองเอาไปเสี่ยงโชคดูครับเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่หรือว่าเลขหน้าของ3ตัวของลอตเตอรี่รางวัล เลขหน้าเลขท้ายแหละครับ3ตัวอาจจะมาก็ได้ครับผม
เนาะ
ไม่แน่ครับผมไม่แน่
ปู่ดำนะคะท่านผู้ชมหรือว่าปู่แสนสิรินาคานคราชนะคะท่านผู้ชมชื่อ อีกชื่อหนึ่งของปู่นะคะปู่ก็มีสองชื่อนะคะ เป็นองค์พญานาค
แม่นครับแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาจะ หูจักก็คือปู่ดำครับผมเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่วัดใหม่สำนักสงฆ์ใหม่ถ้ำนาคาครับผมหรือว่าวัดใหม่ของปู่388ล่ะครับผม
เป็นองค์พญานาคเก้าเศียรสีดำนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ
อุ้ยตัวพญานาคบริตองมันนี้ขึ้นมาก็สวย
สวย ตัวเลขก็อย่างที่เห็นแหละครับท่านผู้ชมก็คือ933ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์คุณป้าที่เพิ่นได้มาร่วมงานเมื่อวานนี้ครับว่าเหตุการณ์เป็นจังไดแน่ตัวเลขที่ได้มามันแมน933อยู่ที่เขียนไว้นี่หรือบ่ครับผมไปเลยครับไปติดตามนำ คุณป้า ฝนเลยครับผมที่เป็นคณะกรรมการคนหนึ่งอยู่ทางวัดนี่ครับไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม พอดีครับป้าฝนก็ยังอยู่นี่อยู่ครับเพราะว่าพากันมาจังหันปูมือนี้ครับผมบ่ว่าจะเป็นหน้าขี้น้อยทั้งฟังบุรีรัมย์คือกันครับผมท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นได้อยู่ในงานเมื่อวานนี้ครับพอเที่ยงก็จะถามเบิ่งเมื่อวานนี้ มีเหตุการณ์ยังไงป้าอยู่ที่งาน
บ่มีเหตุการณ์อิหยังดอก ปกติคนก็หลายราบรื่นคนก็หลาย
ราบรื่นแม่นบ่
ปู่เพิ่นก็ดีใจหลายเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังให้เพิ่นเพิ่นดีใจแรง เพิ่นดีใจแรงเพิ่นสวยแรงเพิ่นว่า เพิ่นพอใจเพิ่นว่าเพิ่นสิให้12งวดเด้อเพิ่นว่า
โอ้
ปู่เพิ่นว่า
ปูแสนสิริเฮาจะให้12งวดแม่นบ่
จ้าเพิ่นจะให้12งวดเพิ่นว่าเพิ่นดีใจแรง
ซึ่งมื้อวานนี่เพิ่นให้ตัวใดแน่ครับเพิ่นให้บ่
เพิ่นให้มื้อวานนี่เพิ่นให้378กับ56
เอ้าที่ผมเห็น933นั่นอยู่ที่เขียนในผ้าขาวๆนั่นแม่นหยังซั่น
โอ้ต้นนั้นนั่นเป็นฝาขาวเพิ่นเขียนไว้แต่งวดก่อนๆพุ่นดอก
อ๋อเพิ่นเขียนไว้แต่งวดก่อนครับท่านผู้ชม
เพิ่นเขียนไว้แต่งวดก่อน
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่านั่นบ่อาจจะบ่แม่นครับเพิ่นเขียนไว้แต่งวดก่อนที่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก่อนที่เอาที่ผมซื้อ
ตอนนั้นบ่แม่น
บูชาน่ะเนาะ
จ้าจ้าแม่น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 
บูชาเอา องค์พญานาคเก้าเศียรมาไว้เพิ่นก็ได้เขียนไว้แต่งวดนั้นเนาะ
จ้าเมื่อวานนี่เพิ่นให้378กับ56
อ๋อ 378นะครับท่านผู้ชม
เพิ่นได้สองขุมเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ 12งวดเพิ่นว่าลูกหลานเฮ็ดถูกเฮ็ดดีแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นพอใจแรง
ครับ ก็มีคนหลายแม่นบ่ป่าเมื่อวานมาร่วมงาน
หลายมื้อวานหลายหลาย
โอ้เสียดายเนาะพอเที่ยงบ่ได้มา
เออ
อันถ่ายเอาไปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะน้องไอเนาะก็คือว่าล่ะครับท่านผู้ชมก็ยังพอเที่ยงบ่นั่นล่ะครับผมก็ยังมีธุระหลายๆอย่างอยู่ครับเดินทางมาวันใดเมื่อวานนี้ครับเฮาลองมาถามหน้าขี้น้อยเบิ่งครับหน้าขี้น้อยฟังบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชม เป็นจังไดหน้าขี้น้อย นี่ครับลูกหลานพญานาคคือกันลูกหลานของปู่แสนสิรินี่แหละครับ เป็นจังไดนอมานี่ดีมกดีใจบ่
ดีใจอยู่ค่ะสบายใจอยู่
สบายใจขึ้นบ่ ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีอยู่เห็นปู่มาหา
เพราะว่านอนอยู่นี่ได้เนาะอ๋อฝันว่าปู่มาหา
มาหาแฟนหนูเมื่อคืนปู่เพิ่นมา
มาหาแฟน เพิ่นมาให้โชคให้ลาภด้วยบ่หรือเพิ่นมาหาซื่อๆ
เพิ่นมาหาเพิ่นก็มาเบิ่งลูกหลาน อยู่ปลอดภัยดีบ่
มาหาว่าลูกหลานว่าปลอดภัยดีบ่จังซี่บ่
เจ้าค่ะ
ครับผมมื้อนี้ซึ่งมื้อนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ
จ้ะ
แยกย้ายกันครับท่านผู้ชม แยกย้ายกันเพราะว่า อย่างหน้าขี้น้อยก็อยู่ทางบุรีรัมย์ครับผมก็เดินทางมาหาปู่อยู่เรื่อยๆครับมื้อนี้ก็จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจในครอบครัวของตัวเองครับผมดำเนินชีวิตเนาะ
เมื่อวานนี่ว่าแต่เขา
จ้ะ
ครับผมขอบคุณหน้าขี้น้อยครับผม
เจ้า บ่ได้จ้างมันแล้วพากันจ้างเสียเงินหมื่นพู้น
นั่นอีกท่านหนึ่งครับหน้าขี้น้อยแต่ว่าทางหน้านี่บ่แม่นหน้าขี้น้อยเด้อครับนี่
จ้างแต่ว่าเฮ็ดเฉพาะว่าหลายอย่างหลายแนวเฉพาะว่าเฮ็ดงานนี่ก็
นี่ครับนาคีน้อยครับอีกท่านหนึ่ง
จ้าง 10,000 เงินพระอาจารย์นั่น5,000เงินอีจอยผู้เดียว 5,000
อันนี้อยู่บ้านเดียวกันบ่ครับ
บ่ค่ะ นี่อยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
หมด 10,000
โอ้อยู่ในสีเกตนี่โอ้อยู่ไกลๆมากกูย่ามเลยตัวนี้
พระอาจารย์น่ะเพิ่นซอยไป 5,000 5,000อีจอยเป็นคนจกออกเงินมันออก
ฝันดีบ่มานอนนำกันฝันดีบ่
บ่ค่ะมีแต่อ้ายฝันเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อยแฮง
เจ้าพ่อว่าผู้ใดเอามาแต่ไสคือจั่งงามคือสิหลายแท้เจ้าพ่อว่า
แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นก็มาเบิ่งมาแยง
มันละไปจ้างเขาเฮ็ดเราก็บ่รู้
เพิ่นแบบว่ามาดูแลเฮาเนาะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานลูกหลาน
5,000
บ่บ้านตองโพมีลูกไปเบิ่งในวัดผู้ไทยมัน
มานอนอยู่สถานที่นี่เนาะ ครับ
อืม
งาม
ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
อันนั้น
ก็คล้ายๆบ้านตองโพแต่หากว่าบ่ใหญ่เท่าบ้านตองโพ
นี่หยังก็ ตัวเลขก็บอกไหมเอาหาเอาให้หน้าขี้
ก็เราบ่รู้เนาะ
ย้ำให้อีกเนี่ยครั้งหนึ่งที่ปู่เพิ่นลงหมู่บ้านนี่ที่อัญเชิญปู่
นี่ถือว่าอันละ 200 เฮ็ดเรือน
นั่นล่ะก็นั่นล่ะ
ขึ้นศาล
อันละ 200
ก็คือปู่บอกว่า
มันบ่รู้แหล้วเนาะ มันก็เข้าไปในอำจังหวัดมันก็ไปจ้างเขาเฮ็ดเลย
378
ไปเบิ่งในวัดบ้านตองโพมีแต่ซุหมู่เพิ่น
สมพอคือจั่งว่า เจ้าพ่อกลัวมันเอา
378 กับ 56นะครับท่านผู้ชมฟังเอานะครับ
มาแต่ไสคือสิหลายผู้ใดเฮ็ดมาแท้ๆมันแต่ข้อมูลมันเอามา
378 กับ 56
ตอนซ้ำเพิ่นก็
อย่าลืมเพิ่น
อืม
หลายเบิดอยู่ได้นั่น
ว่าสิให้ 12งวด
ทั้งหมด
ซ้ำนั้นนั่นที่
บ่ถืกแต่เสา
อืม
ได้หลายแต่ว่า
เข็ม
ทั้ง
เพิ่นในก็ค่าน้ำมัน
งานครับผม คนไหนที่ได้
ทั้งหมดก็บะอันนี้มันเงิน
ดู คลิปช่องไอสตาร์ channel หรือว่าช่องสตาร์ด้า channel แล้วก็อย่าลืมนะครับ
อีจอยน่ะ 5,000 เงินพระอาจารย์ 5,000
อย่าเป็นเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมให้ได้โชคได้ลาภทุกคนนะครับเพื่อ
บ่ได้รู้เรื่องแหล้วเพิ่นสิได้ออกซอยพอ 4-500กูก็บ่ได้รู้เนาะกำลังรู้
จะมาร่วมกันสร้าง
อืม เออเราบ่รู้เรากำลังรู้
เนาะสร้างวัดสร้างว่าเนาะ
สร้างนำกันเป็นสายบุญนำกันเนาะค่ะกับ
เออ
แมนครับผม
พ่อเทืองสตาร์ดา Channel เด้อ
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ นี่แหละครับผม378เนาะ
แต่ที่แน่ๆน่ะลูกที่บอก ลูกเอาเตามาแต่บ้านมาแต่บุรีรัมย์
เอา
เตามันออก เตามันออก ใส่รถลูก มันออกไข่ มันไข่ใส่รถลูกแหม่เตา
เอามาเห็นอย่างเต่า
หนูว่าสิเอามาปล่อยอยู่พี่ล่ะอยู่วัดปูพี่
โอ้จะมาปล่อย
พอดี พอดีเอามาแล้ว ลูกก็บ่ฮู้ว่าอั่นมันไข่ บัดนี้ไข่ขึ้นใส่รถลูกเลย
พอเวลาจะเอาไปปล่อยก็เห็นไข่เต่านั่นแม่นบ่
แม่ จ้า ไปเบิ่งทะเบียนเด้อตรงกับปูเจกเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมคันบอกมามันก็จะเขียนตัวละเนาะคันบ่เห็นมันก็จะกระตีแต่ขวางรถครับเฮาต้องไปเบิ่งซะก่อนครับนี่ครับรถหน้าขี้หน่อยฟังบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชมแม่นอีหลีครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับท่านผู้ชม
งวดก่อนกับหมาน
เบิ่งเอาครับ
464
คิดเบิ่งเอารถครับขนาดคนอายุ อย่างยืนยาวนี่ก็ได้120 130 ปีครับก็ยังคันออกลูกออกหยังใส่รถก็มีโชคมีลาภอันนี้เต่าอายุเขายื่นเป็นร้อยเป็นพันปีครับผมออกรถใส่ออกลูกใส่รถก็น่าจะมีโชคมีลาภคือกันครับรถคันนี้ก็เบิ่งเอาครับนี่เบิ่งเอาครับให้เบิ่งชัดๆเลยครับผมท่านผู้ชม เห็นกันชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมชัดเจนเนาะครับก็ยังที่เป็นเลขปูเจกเลยครับขับเบื้องด้านหน้า3ตัวแรกนี่ก็จะเป็น464ก็เลขปูเจกก็ให้464เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหรือจะหมุนมาเป็น43ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านไหนชื่นชอบครับผมก็ดูเอาเองครับผมแล้วก็ให้ทุกท่านโปรดใช้สติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม อย่างพ่อเทืองเองทำคลิปลงไปก็เพื่อไปเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาล